ครับผมตอนนี้นะเราก็มาดูอัปเดตนะครับนี่ผานมือสองนะครับเต็มหลังรถเลยนะครับนี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะครับวันนี้ของเข้าแล้วนะผานไม่แพงนะครับเป็นผานแท้มือสองนะครับ อัปเดตกันเร็วๆนะครับสำหรับสินค้าเข้ามาใหม่นะ เป็นผานเนาะมีผาน6ใบ22ผาน5ใบ24แล้วก็ผาน6ใบ24นะครับรวมถึงโรตารี่นะมือสองนะครับ ถ้าใครสนใจนะก็ทักเรามาได้เลยนะครับนี่ดูนะสินค้าเพิ่งเข้าแล้วยังไม่ลงเลยนะครับ อย่าลืมนะว่าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยเนาะอย่างผานตัวนี้นะก็ราคา 20,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับถ้าใครสนใจก็ทักเรามาเลยนะอย่างตัวโรตารี่เนี่ยเราขายประมาณ 30,000 บาทนะครับประมาณ 30,000 บาทเนาะใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะเป็นของแท้นะครับของอิเซกินะครับของแท้หมดเลยนะอย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจก็ทักเรามาได้เลยนะครับ